วันนี้ใครที่รู้ว่าผมอยู่จังหวัดไหนแจกเสื้อวงใครจะได้เสื้อตัวนี้ปะไปดูกัน อันนี้ชื่ออะไรครับ
เบคคำสิง
อ๋อรู้จักอยู่พี่เป็นคนที่ไหนอยู่ภาคอีสานให้สองคำตอบ
ขอนแก่น
ไม่ถูก
อุดร
ไม่ใช่ได้เงินรางวัลไปหนึ่งร้อยบาท
จริงเหรอคะ
ให้ให้ให้รางวัล
อุดร เลย
ไม่ถูกรับเงินรางวัลไปหนึ่งร้อยบาทนะครับป้าไม่เป็นไร
ขอนแก่น
ไม่ใช่
อุบล
ไม่ใช่ได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทเป็นค่าปลอบใจ
ขอนแก่น
ไม่ใช่
ยโสธรป่ะครับ
ไม่ถูกคนละหนึ่งร้อยบาทบ๊ายบาย
ครับ
ขอคนละหนึ่งคำตอบ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้มีรางวัลปลอบใจอ่ะ ครับ
ขอนแก่นค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ บุรีรัมย์
ไม่ถูกเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้คนละหนึ่งร้อยบาทครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ อุบล
ไม่ถูก
ขอนแก่น
ไม่ถูกเงินรางวัลปลอบใจร้อยบาท
อ่ะขอบคุณค่ะ ขอนแก่น
ไม่ถูกนะครับไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจให้คนละหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุดรนครพนม
ผิดครับไม่เป็นไรอ่ะพี่มีเงินรางวัลมาให้หนึ่งร้อยบาท ครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีใครทายถูกเดี๋ยวมาเล่นเกมใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับวันนี้ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ วาย เอ็ม ซี แล้วก็ YouTube Facebook แล้วก็อีกหนึ่งอย่างฝากร้าน ไอ จี นะครับ วาย เอ็ม ซี Win T นะครับกดเข้าไปเลยครับบ๊ายบายครับ